สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel เนาะครับทริปเอ่อทริปนี้ก็พามา
บ้านม้ง
เที่ยวชมอ่าบ้านม้งดอยปุยนะครับ
อ่า
มาชมบรรยากาศเนาะที่บ้านม้งดอยปุยกันนะครับ บ้านม้งดอยปุยก็อยู่บนดอยสุเทพ
เลยเลย
นะ เลยพระตำหนักภูพิงมานิดนึงนะครับ ก็จะ ถึงแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็เป็น ชาวม้งนะครับ ที่มาอยู่อาศัยตรงนี้เนาะ เป็นเวลายาวนานเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวแฟนบรรยากาศ ก็จะมีเนี่ยครับเป็นสินค้าของฝากเสื้อผ้า ของที่ระลึกเยอะแยะเลยนะครับ ไม่แพงครับพี่ซองร้อยกว่าบาท
สวยทุกตัวใช่ไหมเนี่ย
ครับ
<laughs> สวยอีกแล้ว
<laughs> พี่ซองก็จะสอยอีกแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ภายในหมู่บ้านเนาะ บ้านม้งดอยปุยก็อยู่ตรงนี้มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะ
นานมากแล้วอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ ช่วงก่อนก็มาบุกเบิกทำ ไร่ไถนาอะไรเนี่ยครับ
ใช่
แล้ว
อู้ของกินเพียบ
วันหนึ่ง ในหลวงรัชเก้าเนาะก็มา ตั้งพระตำหนักที่นี่ก็ได้ลงมาดูก็เลยเป็นการพัฒนาขึ้นนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ คือถ้าใครมาวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ย ก็
ไม่ควรพลาดที่นี่
จะมาเที่ยวต่อได้เนาะก็จะมี ถนนหนทางขึ้นมาสะดวกสบายมาก เนี่ยช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะครับ เชียงใหม่อากาศหนาวก็เลย มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ ขนาดวันนี้เรามาวันจันทร์เนาะคนยังแบบ
ใช่
เยอะมากเลยนะครับ นี่ก็จะมี สินค้าเยอะแยะนะครับนี่บ๊วยบ๊วยเนี่ยเราไปซื้อที่ดอยแม่สลองคราวที่แล้ว
ฮิตมากนะ
<laughs> ที่นี่ก็มี
เออ
เออเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้กินเลยที่ซื้อมาจากดอยแม่สลอง นี่ก็มีร้านกาแฟนะครับบนนี้ก็เป็นแหล่งปลูกกาแฟ อีกแห่งหนึ่งของเชียงใหม่
ใช่
เนาะ
อู้สตรอเบอรี่ซื้อไปสักแพ็คแล้วเดี๋ยวอะ
ครับ อืม โอ้สตรอเบอรี่นะครับ แล้วช่วงนี้ก็ มีดอกพญาเสือโคร่งแล้วนะครับเริ่มบานละมาเที่ยวกันได้ ก็เดี๋ยวเราก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่พาชม
ใช่
เส้นทางขุนช่างเคี่ยน ก็ติดตามกันได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ นี่เป็นบรรยากาศหมู่บ้านนะครับ ช่วงโควิดก็ เหมือนที่อื่นๆนะครับเงียบกริบ <laughs> เนาะตอนนี้ก็
เงียบเลยค่ะเงียบมาก
นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วครับนี่ ชมกันได้นะครับ
อู้ นึกถึงตอนนั้นโควิดเนาะแถวนี้แบบเงียบเนาะ
เงียบหมดเลยครับ <laughs> เงียบ
ปิดหมดเลยอะ
เงียบทุกที่ นี่ ข้างบนก็จะเป็นสวนดอกไม้อะไรเงี้ย
ตอนนี้เขาก็ยังไม่เปิดเลยเขาปิดยัง
เขาคงจะหยุดแล้วครับ
วันหยุดเขาก็เลยหยุดด้วย
โอ้ ใช่ครับ โอ้ อันนี้ก็ขึ้นเขา
มาทางนี้ไหม
<laughs> นะก็จะมี
ไปทางนี้ก่อนไหม
ดอยนะครับ แล้วก็มีสองฟาก ตรงนั้นจะมีอะไร ลองเดินดูนะครับ อันนี้พาชม
ไหวไหมลุง
พาชมหมู่บ้านดอยปุยเนาะ
เดินไหวไหม
อุ้ยดอยฮะพี่สอง <laughs> จะไหวไหมหนอ เดินไปดูแล้วกัน
ไม่ไหวก็ไว้กลับ
ครับ เดินไปก่อน นะครับ สินค้าก็จะขาย คล้ายๆกันนะครับ โอ้ ไม่ขึ้นละไหม สูงอะเหนื่อย
ไม่ไหวใช่ไหม
ครับ ก็จะมีเดินเดินไปนะครับ เออ ส่วนนี้ก็จะเป็น
จ้า
ชานะครับ
นี่ไป
แล้วก็เครื่องดื่ม
สนใจน่าน่าจะสนใจ
เครื่องดื่มพื้นบ้าน อ๋อ ตรงนี้ก็มีทางม้าลายน่ะ
มีมาลายไง
ใช่ เราต้องขึ้นมาถือที่นี่เลยเหรอ ถ้าเราจะจะซื้อไปฝากอ่ะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ข้างล่างก็มีมั้ง แต่เราไม่รู้มันมีที่ไหน อ่า
เราเลี้ยวซ้ายไปได้ไหม
เดี๋ยวซ้ายก็ได้ครับ เพราะเมื่อกี้เรามาทางขวานี่เนาะ ซ้ายก็ขึ้นดอยหน่อยสอง
แต่มันไม่ไม่ไม่สูงเท่าไหร่
<laughs> แต่ก็ พอสมควร นี่ครับ เป็นสินค้า แฮนด์เมดต่างๆ มาชมกันได้ กระเป๋านกฮูกก็มีครับ อากาศเย็นสบาย
สบายเลย
อืม โรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่ง ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะครับ สามารถ มาจอดรถได้นิดหน่อย โอ้ เราก็ไม่ได้ขึ้นมานานมากแล้วนะพี่สอง
เรา
โอ้ มีของขายเยอะแยะเลย แต่ส่วนมากก็ขายคล้ายๆกันเนาะพี่สองเนาะ
เนาะ
เราเคยขึ้นไปกิน กาแฟบนนู่นนะ
ใช่
บนดอยนู่นนะเนาะ
ใช่
อ๋อ เออนะครับ ไปต่อครับไปต่อ อ่า ก็ จะเป็นร้านตามซอยอย่างเงี้ยเนาะ นี่ นี่ผ้าพันคอห้าสิบบาทเองพี่สอง มันก็ไม่แพงนะพูดถึง มีชุด ชาวเขาให้ใส่ด้วยให้ซื้อ ในชุดเด็กก็มีครับ ชมบรรยากาศ
Thank you. Something like that. Yeah.
นี่ก็มีสร้อยเงิน ผ้าพันคอนะครับ อ๋อชุดเด็กกับพี่สองน่ารักมากเลย <laughs> ชุดละร้อย แล้วเหมือนข้างบนนี้เขาก็จะมีชุดให้เช่าด้วยเนาะชุดชุดชุดชาวมงแล้วก็ใส่
อ๋อไม่ใช่นี่เป็นแบบเป็นนี้
อ๋อ
มันจะมีตรงนู้นน่ะตรงดอกนู่นน่ะ
เนี่ย นั่นแหละขึ้นสวนดอกไม้เนี่ยแหละ สวนสวนดอกไม้ของพี่โจ้ครับ <laughs> ใช่ไหมข้างบนนู้นน่ะอ่า โอเค ไปไหนต่อนี่
แล้ว
นี่ก็หมดแล้ว
เดินชมเดินชม
เดินอันนี้เดินชมสวนนะครับอันนี้ก็
อันนี้เป็นบ้านเขาแล้วทางตอนแล้ว
เออขึ้นบ้านชาวบ้านแล้วบ้านบ้านพี่โจ้นั่นแหละครับ
ขึ้นละ <laughs> อันนี้ถ้าถ้าจะเดินไปดูดอกฝิ่น
<laughs> ก็ขึ้นไปทางนี้
น้อง
ยังมีอยู่ไหมก็ไม่รู้เนาะ
ดอกฝิ่นบานแล้วอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อ ไม่ขึ้นแล้วครับ <laughs> เหนื่อย
มันไม่ไหวแล้ว
โอเค นี่เราก็เดินกลับทางเดิม เนี่ยกระโปรงกระเป๋า อืมใบละร้อยเอง เป็นบรรยากาศนะ พี่สองไม่อยากได้อะไรเหรอ
กำลังเล็งๆอยู่เนี่ย
<laughs> พี่พี่สองเล็งหลายตลาดเลย
ตลอด
<laughs> ใช่ โอเค ช่วงปีใหม่น่าจะคนเยอะนะ
นั่นน่ะที่
เออ
อันนี้ก็ยังทำยังทำก็ออก
ใช่ รถจอดเต็มเลยนะ
เคสวอดก้าแต่ว่า มันก็เป็น นี่กระเป๋าน่ารักจัง
<laughs> กระเป๋าเนี่ยน่ารักดี นี่เป็นร้านอะไรร้านสเต็กพี่สอง บนดอยก็มีสเต็กนะ
เดินมีหลากหลายให้ได้กิน
ใช่ เยอะแยะมาก มาชมกันได้นะครับ ถ้ามาเชียงใหม่เนาะ ใครๆก็ต้องมาดอยสุเทพก็เลยมาอีกหน่อยก็ มาที่บ้านม้งดอยปุยกันได้ เนี่ยตุ๊กตาม้งนะครับ เนี่ยกระโปรงกระเป๋าเล็กๆน้อย
ซื้อเป็นของฝากกันได้
ๆใช่ครับ ซื้อเป็นของฝากกันได้ แหม มะละหวาน
โอ้มาดัก
กิโลละยี่สิบ
อร่อยนะผัดไข่ไข่
อ่ามะละผัดไข่ มะละดอยเนาะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาพอสมควร
ชิมได้นะครับอัลมอนด์เลยนะครับ
เห็ดหลินจือ
ครับ
<laughs>
ชาดอยปุยนะครับ
โอ้ชาครับผมใครคนชอบชามาเลยนะครับร้านนี้ชาเพียบ <laughs> สตรอเบอรี่ อันนี้ก็เดินกลับมาทางออกเมื่อกี้แล้วเนาะ นะครับเครื่องประดับอัญมณีก็มี ขนมไข่มุกเครปก็มี อันนี้สตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ ออกแล้วคนชอบสตรอเบอรี่ก็มาจัดกันได้ นี่มีร้านอาหารด้วยนะครับ ถ้ามาเที่ยวแล้วหิวก็จัดกันเลย ชมกันได้
เขียวหอมหอมเลยนะ
อันนี้ก็กลับแล้วเนาะพี่ตองเอามาจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาแล้วนะครับผม ก็นะครับเก็บบรรยากาศคร่าวๆมาฝาก สำหรับบ้านม้งดอยปุยนะครับถ้าใครสนใจก็มาเที่ยวกันได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะครับลากันด้วยบรรยากาศของ การท่องเที่ยวบ้านม้งดอยปุยนะครับผมนี่ช่วงนี้เราไม่ได้ไปต่างประเทศที่ไหนก็เก็บบรรยากาศภายในเชียงใหม่มาฝากแฟนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปหน้าไปไหนติดตามต่อเลยครับ บ๊ายบาย